竜神の剣をくれ。
No one can hide from my sight.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Thomas Taw ในเกม Overwatch นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับ แต่เราจะมาสอนการเล่น Genji นะฮะ ซึ่งจริงๆตัวผมนี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ skill ของ Genji เป็นทุก skill อยู่แล้วนะ โอเคนะครับ
身を捨てても
เรามาดูไกด์ก่อนเลยนะครับ
冥利は捨てず。
นี่กด เอฟ วัน เพื่อดูข้อมูลของฮีโร่นะครับ เริ่มจาก skill แรกก่อนเลยครับ Q ครับ เป็น skill ultimate นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า ulti ของเราเนาะ Dragon Blade ครับ เป็น skill ที่เราเนี่ยกดแล้วหยิบดาบขึ้นมาครับ แล้วก็สามารถฟันได้ ฟันได้อย่างเดียวนะครับ เราไม่สามารถปาดาวกระจายเหมือนตอนแรกได้แล้วนะครับ ซึ่งเราต้องดูเปอร์เซ็นต์เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราถึงจะกดเรียกดาบได้โอเคครับ ต่อไป skill E นะครับ Deflect ครับ Deflect เนี่ยคือการปัดป้องนะครับ ปัด เป็นการปัดพวกกระสุนหรือว่าอะไรที่พุ่งมาข้างหน้าเรานะครับ ให้สะท้อนกลับไปหาศัตรูนะครับ ต่อไป Left Shift นะครับ กด Left Shift เป็น skill Swift Strike นะครับ เป็น skill ที่ตัวเราเนี่ยจะ dash เข้าไป แล้วก็เอาดาบของเราเนี่ยฟันศัตรูไว้ด้วยทีหนึ่งนะครับต่อไปครับ <coughs> เลขหนึ่งเนี่ยคือชูริเคนนะครับ หรือว่าดาวกระจายของเรานะ ในมือเราเนี่ยครับ เราจะถือดาวกระจายอยู่สามอันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ถ้าเรากดคลิกซ้ายนะครับ มันจะเป็นการปาแบบเส้นตรงนะครับ โอเค ส่วนคลิกขวานะครับ จะเป็นการปาแบบกระจายเป็นสาม สามด้านนะครับ เนี่ย กระจายเป็นแนวยาวนะครับ โอเคครับ ต่อไป Space Bar นะครับ เป็น skill passive ติดตัวนะครับ Cyber Agility นะครับ โอเค skill นี้มันก็เขียนอยู่แล้วครับว่าสามารถปีนกำแพงแล้วก็ double jump ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง skill ตัว E ก่อนแล้วกันครับ Deflect นะครับ เป็นการปัดกระสุนศัตรูนะครับ แล้วก็สะท้อนกลับไปยังศัตรูนะครับ นี่ครับ
本気を見せてみろ。
เห็นไหมครับ เราจะสังเกตได้ว่ากระสุนเนี่ยจะสะท้อนกลับไปตรงเป้าที่เราเล็งนะฮะ เดี๋ยวเราลองเล็งดูดิ ได้ปะวะ
Very well.
โอ้ยโอ้ย skill ไม่มานี่หว่า โอเคครับ เดี๋ยวลองเล็งนะครับ ปึ๊บ
上等だ。
เห็นไหมครับ มันจะสะท้อนกลับไปตัวที่เราเล็งเท่านั้นนะครับ โอเค skill E ผ่านแล้วนะครับ ต่อไป left shift นะครับ เป็นการ strike นะครับ
I am repaired.
หรือว่าเรา dash แล้วก็เอาดาบฟันเขาด้วยครับ ดู เห็นไหมครับ เลือดลดนะฮะ และ skill นี้เขาก็ยังเขียนอีกว่า เราเนี่ยทำ damage ให้ศัตรู แล้วมันก็จะ reset cooldown ก็ต่อเมื่อเราฆ่าศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอานี่นะครับ โอเค เดี๋ยว ตายหมดเลย ไอ้บ้าเอ้ย นี่นี่ ผมฟันปุ๊บ เห็นไหมครับ cooldown นะครับปุ๊บ มันรี cooldown ให้เลยครับ ถ้าเราฆ่าศัตรูได้นะครับ จากตอนแรก cooldown แปดวินะครับ ดูครับ ต้องแปดวิเนี่ยก็จะไปร้อยนะครับ โอเค เราฆ่าปุ๊บ เราได้เลย โอเค ต่อไปนะครับ โชว์ ulti ดีกว่า โชว์ ulti ยูจินโยเกลผมแนะนำให้เรา dash ก่อนนะครับ เพราะว่า dash เนี่ยมัน cooldown มันรีอยู่แล้วครับ พอเรา dash เราก็ค่อยไปฟันนะครับ แล้ว cooldown มันจะมาใหม่ โอเค ต่อไปการปาดาวกระจายนะ นี่ดูจากตัวนี้นะครับ อย่างแรกคือเราถ้าศัตรูอยู่นิ่งๆนะครับ เหมาะกับการคลิกซ้ายมากเลย ถ้าเราแม่นนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่แม่นเนี่ย เราสามารถใช้ skill คลิกขวานะครับ ให้มันเพิ่มโอกาสโดนศัตรูให้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพราะว่าเราไม่แม่นหรือว่า เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับ มันจะปายากนะครับ เราก็สามารถใช้คลิกขวาได้ ถ้าเกิดเราไม่มีความแม่นในการปาเป็นเส้นตรงเส้นเดียวนะครับ เฮ้ย โอเคครับ ต่อไปเราจะโชว์กันไอ้ spacebar เนี่ยครับ เป็น passive ของเรานะ อย่างแรกคือเรากระโดดสองทีได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราสามารถกระโดดสองทีเนี่ยมีลมขึ้นนะครับ เป็นเหมือนนินจาครับ ต่อไปก็การปีน ปีนกำแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ โอเค เราสามารถปีนกำแพงได้ถึงระยะหนึ่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองให้ปีนสุดๆดิ น่าจะได้แค่นี้แหละมั้ง ปึ๊บ นี่ครับสุดประมาณนี้นะครับ ระดับความสูงนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ไม่รู้กี่เมตรนะฮะ โอเค แต่แค่นั้นมันยังไม่พอครับ เพราะว่าไอ้ skill กระโดดสองทีกับปีนกำแพงเนี่ยมัน combo กันได้นะครับ อย่างเช่นเรากระโดดมาแล้วสองทีครับเนี่ย แล้วเราสามารถปีนกำแพงต่อได้เลยครับ หรือว่าเราปีนกำแพงก่อนแล้วค่อยกระโดดเพิ่มอีกทีหนึ่งได้ เห็นไหมครับ skill มันจะ combo กันได้ดีนะครับ เวลาเราแบบจะตกตึกเนี่ย ถ้าสมมติเราโดดอย่างนี้ครับปึ๊บ เราจะตกตึกเราก็ยังโดดกลับมาได้แล้วสามารถปีนได้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ แต่ skill Genji เนี่ยไอ้ skill left shift ของเราเนี่ยครับ ก็สามารถช่วยในการบินได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับปึ๊บ แล้วเราก็โดดได้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ทางที่ดีผมแนะนำให้โดดสองทีก่อนนะ เวลาสมมติว่าเราจะตกนะครับ เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็จัดท่าท่า left shift ไปนะครับ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยลอยขึ้นมาได้ โอเคนะครับ ข้อมูลคร่าวๆของ Genji ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับ เรามาถึงแมตช์แล้วนะ เข้าแมตช์นี้เป็นแมตช์ defense นะ ซึ่งไม่เหมาะกับตัว offensive เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมถือว่าใช้เป็นการล้วงตัวด้านหลังไปแล้วกันครับ โอเค เลือก Genji ไปเลย เพื่อนจะได้รู้ว่าเราเล่นตัวล้วงนะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนออกออกตัวเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราได้เวลาบุกกันแล้วนะ ไม่ได้บุกดิ ต้องไป defense คือ map นี้นี่เราได้ defense ก็คงต้องไปกันรถก่อนเลยด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดพวก Capture เนี่ยผมแนะนำให้ยืนรอดีกว่านะครับ ไม่แนะนำให้ออกไป เพราะว่าจะตายง่ายนะครับ เพราะว่าบ้านเขาเขาก็เกิดไวกว่าเรา
Strike our enemies
เราต้องบวกให้ชัวร์กว่าเขาครับ
expect.
โอเคครับผมมายืนยามตรงนี้แล้วกัน โอ้ยเมาส์ช้า ไม่เป็นไรครับ ถือว่าพอเล่นได้ เดี๋ยวผมหาทางแนบเนียนก่อน โอ้ย ขึ้นไม่ได้เลยว่ะ เอาครับ อุ้ย มาถึงก็เห็นเราเลยนะ มีตัวอะไรวะ ยังไม่เห็น โอเคไม่เป็นไรครับ โซนเยอะตัวได้เปรียบเราเลยนะ
Be wary.
โอเค เห็นไหมครับ skill ปัดกระสุนของเรานะครับ สังเกตได้เห็นเห็นเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันแรงมากนะ ถ้าเกิดปัดยิ่งปัดตัวรถเนี่ยครับเนี่ยตัวรถเนี่ย ตายเลยครับ ส่วนดาวกระจายนี่ต้องมาตามสถานการณ์นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ skill ต่างๆของ Genji เนี่ยมีประโยชน์ตามสถานการณ์เลยครับ อุ้ยอย่า lag อ้าวโอเคครับ จากที่สังเกตดูเนี่ย จะเห็นได้เลยนะครับว่าการปาดาวกระจายเนี่ย แล้วแต่สถานการณ์ของเรานะครับว่า เราพร้อมกับปาสามสามดอกจุดเดียวหรือว่าจะปากระจายนะครับ มันอยู่ที่ความแม่นของเราอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ โอเค เรารีบวิ่งไปกันดีกว่าเนี่ย ทีมเขาโหเราถือว่าเราได้เปรียบนะครับเกมนี้อย่าเพิ่งเข้า checkpoint อย่าเพิ่งเข้า checkpoint อย่าเพิ่งเข้า checkpoint โอ้โดนโซนเยอร์ยิงระเบิดนะครับ เป็น skill ที่แรงมาก จากเลือดผมครึ่งครึ่งนี่ตายเลยนะ ดูดิ เกินครึ่งด้วยเนี่ย โอ้โห โอเค มันเข้า checkpoint แล้วไม่เป็นไรครับ เราไปกันต่อครับ โชว์ศักยภาพการเล่น Genji นะ <laughs> เอาจริงผมเล่นไม่เก่งหรอกครับ แต่ว่าก็พอเล่นได้เนี่ยแบบแบบอย่างเงี้ยแหละครับ ก็เลยอยากมาสอนคนอื่นให้เล่นเป็น โอ้ ผมจัด snipe แป๊บ snipe นะครับ snipe อยู่ไหนวะโอ้ย ping ขึ้นครับ ping ขึ้น โอเคริวจินโชว์ริวจิน
No one can hide from my sight.
เป็นไงครับ สำหรับ ulti ของ Genji ถือได้ว่าโกงเลยนะฮะ ถือได้ว่าเป็น skill ที่สุดยอด จากการใช้ครั้งเมื่อกี้ก็เห็นได้ชัดแล้วนะว่า ไม่ธรรมดานะครับ Genji โอเคได้เฉย เอาหมอ หมอว่าไง หมออยากชุบ หมออยากกินลูกชุบเหรอ อ้าวอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับ เฮ้ย ไม่แม่นเฮ้ยแหลก เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เหมือนกันเหรอ โอเค จัดได้อยู่ครับ แต่ไม่ work เท่าไหร่ หนึ่งหนึ่งโอเค เหลือน้อยแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ บูกันต่อแล้ว เอ้ย มันดันรถ แบบดันรถเราก็ต้องดันรถนะครับ ไม่ใช่ ไปบูมั่วซั่วนะครับ โอเค ตายละ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเครับเลือดหลอดหลอดใหญ่แป๊บนึง โอ้ snipe คุณเกิดตรงนี้แล้ว ผมว่าไปกันด้านในดีกว่านะ อันตรายนะครับตรงนี้ จุดเกิดเขานะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันสะท้อนแรงขนาดไหนครับ skill ตัว E เนี่ย damage ไหน damage นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาเลือดแป๊บหนึ่ง โอ้ยไม่มีเลย โอเคริวจินเรามาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไป จัด โอ้โหได้ทีมเขาแน่นอน ทีมเขาแน่นอนครับ เราสามารถปัดได้กับกระสุน ulti คนอื่นได้นะครับ โอ้ มันไม่ยิงมาโดนตอนแรกวะ ไม่เป็นไรครับ เราจัดกันต่อดีกว่า ไม่ไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะ เมื่อกี้ถ้าเราหาคนเลือดได้นี่ไม่ตายหรอกครับ อุ๊ย ดีมากดับเบิลบิด โอเค เกมนี้ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ เพราะเข้า checkpoint สองมาแล้วด้วย แต่ถือว่าทำได้ดีนะ โอ้ใครร้อง อ๋อผมได้เฉย เดี๋ยวผมไปจัดข้างบนก่อน โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเลือดเหลือน้อยเกินครับ โอ้ ไม่ไหวนะเอาใหม่ครับ เราพลาดโดนตัวรถถังมันเอาคืนนะ เราปัดกระสุนมันตายเนี่ย มันแค้นเนี่ย แค้นฝัง เราด้วยเราด้วยกำลังไปครับ แป๊บนึง โอเค Genji จะย่อไหมวะรู้สึกตัวเตี้ยๆ โอเค เราเข้าตรงกลางดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะ แป๊บนึง skill shift อย่าใช้บ่อยมากในยามจำเป็นเราก็ต้องเก็บไว้บ้างนะครับ โอเค แล้วก็ consume อยู่แล้ว โอ้ เราไม่สามารถปัดการทุบได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ๊ะแต่ทำไมมันเดินไววะ มันไม่น่าตาม Genji ทันนะ โอเคไม่เป็นไร ดูมันเดินเท่ากันวะ ปึ๊บ นี่ครับใช้ skill ของเราให้เป็นประโยชน์ทุก skill นะ เดี๋ยววันนึงผมก็ตามล่าตัวแบบนี้ก่อน โอเคร่วง สุดยอด เห็นเห็นเห็นโอ้กำลังจะพูดเลย เห็นประโยชน์ของ skill ปัดป้องไหมครับ เป็น skill ที่ โอ้โหมันเล็งตั้งแต่แรกแล้วผมก็ว่าอยู่ทำไมเลื่อนรถ เป็น skill ที่มีประโยชน์นะครับสำหรับการป้องกันตัวของ Genji นะ แต่เราไม่สามารถป้องกันตัวพวกยิงเป็นเลเซอร์หรือว่าน้ำแข็งแบบซาย่าอะไรอย่างนี้ได้นะ โอเค เราจัดได้อยู่ครับถือว่าใช้ได้ อ๋อล่วงเฉย ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ยหลบแป๊บ โอ้ยมันเกิดตรงนี้ หนึ่งแมวแมว เอาข้างล่างนี่ครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ติดพิษด้วย มีของสำคัญอีก โอ้โหโดนใครโดนนายวะ มา ใครเล่นเพื่อนเราครับ เราไม่ยอมนะครับบอกเลย โอ้เหมยยิงฟรีเหมย skill มันยิงแรงครับ ต้องระวังด้วย โอเค เราเจอตัวรถนี่เราต้องเก็บ skill ไว้ก่อนนะ อันตรายมากเลย ดูดีไปบอกสุ่มสี่สุ่มห้านี่ไม่รอดนะครับ เอาเลือดเต็มนี่หว่า เฮ้ย มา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  นี่ครับ เป็นไง สุดยอดไหม โอ้ย โอ้ย Reaper ครับ Reaper โอเค เอาคืนได้ Reaper นี่ยิงไกลเบานะครับ เห็นไหมครับ ประโยชน์ ประโยชน์ของ skill เรานะครับ แต่ละ skill มีประโยชน์ทุก skill ครับ โอ้ ผมโดน snipe เก็บไปแล้ว ถือว่าใช้ได้นะครับกับ skill เมื่อกี้นะ ปกติผมก็เล่นมือขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับโอ้ย มีเกาะว่ะ เดี๋ยวจัดแป๊บครับ โอเค เพื่อนรับไม่หมดมั้ง จัดเลยจัดเลย โอ้ย อย่าปีนขึ้นดิ โอเค คอนซูม คอนซูมใคร คอนซูมเราโดนแน่นอน โอเค เราอย่าไปบอกตรงๆกับ Reaper นะครับ อ้าวอ้าวไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวรอนึง โอ้โห เข้าไม่ได้แน่นอน เลือดไม่พอ อย่าแหลกดิเฮ้ย อย่าแหลกดิ เอ้า ตายเฉย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเกมนี้เราทำได้ดีแล้วนะ เดี๋ยวต้องรีบช่วยเพื่อนกันรถก่อนนะครับ งั้นล่วงแน่นอนดูทรงแล้ว รีบไปรีบไปครับ จัดการด้วยชูริเคนนะ ไม่มีอะไรก็ชูริเคนอย่างเดียว อย่าแหลกอย่าแหลก เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราไปเสี่ยงกันข้างในนะครับ เห็นนะ สังเกตดูว่าตัวรถเนี่ยสู้เรายากนะครับ เพราะว่า ทีมเราเอ้ย โอ้โห แป๊บนึงนะครับอันตรายมากอย่างนี้ เสียเปรียบเขาครับ ไม่เอาครับไม่เอาโอ้โห สามตัวนะฮะ รอดก็แปลกแต่ไม่เป็นไรถือว่าเขาไม่ยอมมาดันรถ ถ้าไม่ยอมดันรถแบบนี้เราได้เปรียบนะครับ งานนี้ต้องดัน payload นะ
โดนสกรรม
โอเคครับมาต่อนะครับ ปึ๊บ โอ้โหหามแล้วแป๊บนึง โอ้โห กันไว้ก่อนเลย ผมไม่ตายดิ โอ้ยแข็งเยอะ โอเคหนีออกมาก่อน ยอดครับจังหวะยังได้อยู่จังหวะยังได้อยู่ เราครับไม่เราจะไม่เล่นแบบเสี่ยงๆนะครับ โอเค ไปใครกัน เฮ้ย ไม่เอาครับไม่เอาไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มนะครับจังหวะอย่างนี้อย่า Genji อย่าไปแลกเด็ดขาดนะครับ เฮ้ยมีฮิวเหรอ อะไรได้อยู่ได้อยู่ครับการลดการลดอย่างเดียว การเล่น Genji นี่ต้องใจเย็นๆเหมือนกันครับจังหวะเฮ้ยอย่าพึ่ง มีตัวดันรถว่ะ โอเคตัดตัดรถแป๊บ โอ้ โอเคนะครับจังหวะนี้ต้องการรถอย่างเดียวนะครับ เรามีตัวกันรถที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้นะมีตบจอนนะครับมีตาจอนอยู่ โอเคครับ นี่ไปกันดีกว่า นี่เราสู้ตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวดู ดูดู ดูครับ การปัดกระสุนมันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าอยู่มันเจ็บเจ็บ โอเคสวยครับผมรีบไปการรถก่อนนิดนึง มันไม่ใช่แล้ว โอเคสวยครับโอ้โหมันมีชุบมันมีการชุบ ต้องเสี่ยงริวจินแล้ว สวยครับ ไปมาอีก โอ้โหเกมนี้ชนะเฉยครับ <coughs> ถือว่าสุดยอดนะครับ วู้
Play of the game.
Helden sterben nicht.
มีช็อตเพื่อนเรานะครับ มีการโหวตกันเกิดขึ้น ใครโหวตใครผมโหวตคนนั้นครับ โอเค จัดไปเพื่อน damage เยอะมาก โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอน Genji นะครับคร่าวๆนะ โอเค ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ อย่าลืม Subscribe ให้ผมนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ กด Subscribe ได้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ